สวัสดีกันยามแรงกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับวันนี้เกษตรกล้วยพามานะครับ หาดู สวนผสมนะครับ ตอนนี้เขาปลูกอยู่ปลูกกินนะครับหลากหลายนานาชนิดนะครับทั้งปลูกข้าวปลูกพืชปลูกผักมะเขือแตงกวานะครับรวมทั้งดอกไม้ต้นไม้กล้วย มะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชโยหิ้วครับมีไปหมดเลยนะครับตอนนี้เกษตรกล้วยก็มานะครับ ดูแลนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับการปลูกแตงปลูกผักชุดแรกของอ่า เจ้าของที่เจ้าของแปลงนะครับวันนี้ลงมือทำกับ มือตัวเองเลยครับใช้พลั่วในการขุดนะครับยกร่องขุดร่องนะครับใช้พลั่วนะครับในการขุดร่องยกร่องนะต้องย้ำนะครับเพราะว่าไม่ใช่ใช้เครื่องมือเครื่องจักรอะไรทั้งสิ้นนะครับใช้พลั่วนะครับวันนี้เกษตรกล้วยต้องไปถามเขาทำไมมีความมุมานะขยันและทำ โอ้นะครับ ทุ่มเทกับงานสวยจริงครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับอันนี้ อ่าต้องข้ามสะพานไม้ครับต้องแต่ความพยายามครับไม้ขอนนะครับไม่งั้นตกนะครับ นี่เป็นร่องน้ำครับโอ้งามจังเขาทำอย่างไรนะครับ ในการทำพืชผักสวนครัว สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่
อ่าใส่สารปรับปรุงดินของอาจารย์พจน์ครับ
อ๋อ ใส่สารปรับปรุงดิน
ใช่ครับ
มีต้นอะไรครับผม
อันนี้มะเขือเปราะครับ
มะเขือเปราะโอ้โห
เขือเปราะในตะกร้า
ปลูกในตะกร้า
ปลูกในตะกร้าครับ
แล้วก็ใส่ดินอีกทีนึง
ใส่ดินอีกทีหนึ่ง ตะกร้าใส่ดินอีกทีหนึ่งครับ
ทำไมเดี๋ยวถามก่อนเลยนะครับ
ครับ
เห็นแล้วไม่ได้มาหลายเดือนนะครับเห็นความแตกต่างเมื่อก่อนมันเป็นที่ว่างเปล่าๆใช่ไหมออด
ใช่ครับมันเป็นที่รับน้ำครับน้ำมันจะท่วม
โอ้มาน้ำจะท่วม
ใช่ครับน้ำจะท่วม น้ำท่วมแล้วมันเป็นที่ลุ่มที่ลุ่ม
อ่า เห็นว่าเมื่อก่อนนี้ตรงนี้ปลูกปอเทือง
ใช่ครับปลูกปอเทือง
ว่าจะไถนาปลูกข้าวอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับก็หลังจากปลูกปอเทืองก็จะปลูกข้าว
แล้ว แล้วอะไรมันเปลี่ยนใจทำให้มายกร่อง
เอ่อหน้าฝนเนี่ยมันมันท่วมเยอะจัดครับ
อ๋อน้ำแช่น้ำท่วม
มันท่วม น้ำท่วมเยอะครับเลยก็เลยต้องมานั่ง ปรับปรับเปลี่ยน
ครับ
มันเป็นพื้นที่ว่างก็เลยปรับเปลี่ยนมา
ครับ
มาใช้พวกขุดใช้มือขุดยกล่อง
ใช้อะไรนะ
ใช้พวก
ใช้พลั่ว
ใช้พวก
เอามือขุดไปนะ
ใช่ครับใช่
กี่ร่องกี่แถวนี่พลั่วหมดเลยเหรอ
อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าแถวหกแถวครับพี่ หกแถวแล้ว
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแถว
โอ้ร่องน้ำนี่ก็ ทำอะไรอ่ะแล้วขุดร่อง
อ่าร่องน้ำนี่เตรียมจะปลูกข้าวนี่ก็ปลูกหว่าน
อ๋อเตรียมจะปลูกข้าว
ทำนาหว่านไว้ ใช่ครับนาหว่านไว้ส่วนหนึ่ง
อ๋อแต่ตอนนี้
ก็คือก็คือต้องลองว่าระหว่างนาหว่านกับนาดำอันไหนมันจะ ดีกว่ากัน
อ๋อ
ลองสองแบบ
อ้าวเรามีแนวความคิดยังไงวันนี้ เมื่อก่อนที่มามันยังไม่มีบ้านไม้สวยๆอย่างนี้ตอนนี้มีบ้านไม้สวยๆแล้ว
อ่า <laughs> ใช่ครับเพราะว่า คือตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ที่ต่ำรับน้ำจากสองฝั่ง รับน้ำจากถนนรับน้ำจากแปลงทางนู้น
อ๋อ ครับ
รับน้ำมา อ่าแล้วก็จะไหลออกสู่ทางนี้ครับทางทางด้านทิศทิศใต้ทางป่า
ครับ ครับ น้องน้องแนะนำก่อนว่า
ครับ
ที่นี่พิกัดที่ไหน
อ่าบ้านสวนครูต้อมบ้านไร่ในออดครับ
ครับอยู่ตรงไหนของ
อ่าพัทยาหนองปือชลบุรีครับ
ก็ติดทางด่วน
ทางด่วนมอเตอร์เวย์สายเจ็ด
ครับข้างๆนี่ก็เป็นสาย
อ่าทางนี้ก็เป็นเส้น
อ่า ชัยพรวิถีใช่ปะ
ชัยพรวิถีครับออกนาเกลือได้
โอ้โห ครับ
ครับผม
อ่าข้างข้างหลังเกษตรกล้วยหรืออ่าที่ท่านเห็นนะครับอีก ยี่สิบเมตรก็เป็นทางด่วนแล้ว
ใช่ครับยี่สิบ้เมตรเป็นทางด่วนออกทาง
โอ ก็คือว่าทำนาทำสวนกลางเมืองเลย
กลางเมืองเลยครับกลางเมืองเลย
กลาง แล้วเป็นยังไงจากอาชีพเดิม
ก็
ปกติแล้วครับอ๋อทำมะพร้าวใช่เหรอ
ก็ ใช่ครับทำมะพร้าวเพราะอ่าทำต้นพันธุ์มะพร้าวปลูกมะพร้าวให้ดู
อ่า ครับ
ปลูกมะพร้าวไว้
ครับ
คือหนึ่งปลูกมะพร้าวในพื้นที่เราแล้วก็ต้นพันธุ์มาขาย
ครับ อ่า
แนะนำวิธีการปลูกสำหรับลูกค้าวิธีการดูแล
อ๋อ ก็คือปลูกแล้วก็ขายครบวงจร
ครบวงจรครับผม
ขายพร้อมพร้อมดูแลให้ด้วย
พร้อมดูแลให้ด้วย
ให้คำแนะนำ
ใช่ครับแล้วก็อย่างพื้นที่ตรงเนี้ยที่ที่มาริเริ่มทำปีเนี้ยคือหนึ่งมันเป็นพื้นที่ที่ว่างที่เราปล่อยไว้ประมาณสองงาน
อืม โอ
เกือบเกือบส้องงาน
ครับ
ซึ่งหลังจากถัดจากบ้านเรามาลงแล้วก็จะเหลือพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ต่ำ
ครับ
ซึ่งทีแรกว่าจะถมจะถมแล้วผู้รับเหมา
ครับ
เราเราสู้ราคาถมไม่ไหวเราก็เลย
อืม มาใช้ประโยชน์เลย
เลย ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแล้วก็เลย เปลี่ยน ทีนี้เปลี่ยนมาปลูกผัก
เออ
ทีแรกตั้งใจตรงนี้เลยผมตั้งใจจะไถปลูกข้าวโดยล้วนๆเลยไม่มีปลูกผักอะไรทั้งสิ้น
เออไทย ใช่
ตั้งใจจะปลูกข้าว
ก็ได้ยินว่าหว่านปอเทืองแล้วก็จะปลูกข้าวดำนา
ปลูกข้าวใช่ดำนาทีนี้ว่าเนื่องจากเราสู้สู้สภาวะน้ำท่วมเวลาหน้าฝน
อ๋อน้ำแช่ไม่ไหว
ไม่ไหว น้ำ น้ำแช่ไม่ไหว
แล้วน้ำมันมาจากไหนแล้วมันระบายออกได้ไหมนอก
อ่าน้ำมาจากอ่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ต่ำรับน้ำ
อ๋อน้ำฝน
รับน้ำจากแปลงรับน้ำจากแปลงอารับน้ำจากถนน น้ำจากถนนไหลมาลงตัวนี้ของเรามันจะต่ำกว่าเพื่อนครับ
อ๋อ ครับเอาพาไปดู
ใช่ พาไปดูได้
ต้นมะเขือกี่วันแล้วเนี่ยทำไมงามจังเลย
อ๋อมะเขือนี่ มะเขือนี้มีสองรุ่นฮะรุ่นนี้ประมาณ ประมาณหนึ่งเดือนประมาณนะโดยประมาณเก็บลูกไปแล้ว
อ้าวมีลูกแล้วเหรอ
ใช่ครับเก็บลูกไปแล้วผลหนึ่ง
อ๋อได้จะได้กินแล้วไหนไหน
เก็บเก็บไปแล้วผลหนึ่งครับ
พันธุ์อะไรนี่ครับตอนนี้มันพันธุ์อะไรเนี่ย
อ่าอันนี้
อ๋
มะเขือเปราะเจ้าพระยา
เอาเจ้าพญา
เจ้าพระยา
เจ้าพญา
ใช่มีสองรุ่นฮะ
ปกติเคยปลูกผักไหม ต้องถาม
ปกติไหมก็ปลูกไว้ไว้กินเองพี่แต่ว่าไม่ได้เยอะ ก็คือปลูกต้นสองต้นอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ
ปลูกไว้ต้น
แล้วเราตอนนี้มาถามว่ามาปลูกแบบจริงๆจังๆเยอะขึ้น
เยอะขึ้นครับเยอะขึ้น
อ่า กินนี่คงไม่หมดแล้วมั้ง
ไม่หมดครับก็มีแนวคิดอย่างนี้ครับพี่คือในพื้นที่ผมในพื้นที่สามไร่เนี่ยสามไร่สองงานเนี่ย
ครับ
โดยรอบอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หมุนไปทางนี้ก่อน
อ่าโดยรอบเนี่ยผมจะปลูกชะอม ชะอมรอบที่แล้วถึงเวลา
อ๋อ ครับ
ปลูกชะอมถึงเวลาเก็บชะอมยอดชะอมเราจะเก็บกำกำขายในคนละแวกในพื้นที่นี้
ครับ อืม
ครับ
ตอนตอนแรกก็ปลูกแค่ชะอม
ชะอมก่อนพี่
มะเขือต้นสองต้นพริกต้นสองต้นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับมาพริกต้นสองต้นก็ทีเรากินไม่ทันแล้ว
ครับ
กินไม่ทันแล้ว
อันนี้มีอะไรบ้างลองลองชี้ให้เห็นในใกล้ๆที่ในร่องที่ออด
อ่าอันนี้ อันนี้ร่องแรกด้วยพินกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบดอกสี่สายพันธุ์จัมโบ้บิ๊กจัมโบ้สี่สายพันธุ์
ยกร่อง กระ กระเจี๊ยบที่เอาไปต้มจิ้มพริกเหรอ
ต้ม อ่าต้มต้มต้มดอกฮะต้มกินน้ำ
อ๋อน้ำกระเจี๊ยบแดงๆใช่ไหม
น้ำกระเจี๊ยบแดงๆใช่ครับมีสี่สายพันธุ์มีสีชมพูสีแดง
อ๋อ ครับ ครับ
สีขาว
ครับ
แล้วก็ มันมีพันธุ์หนึ่งผมจำไม่ได้ผมซื้อมาสี่สายพันธุ์
มาไม่เป็นไรครับ
ปลูกอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาปลูก
แล้วก็อันนี้แถวที่สองนี่ที่เรายืน
มะเขือเปราะ
อ๋อมาเขือเปาะ
มะเขือเปราะครับมะเขือเปราะ
เจ้าพระยา
เจ้าพระยา
แล้วให้นู่นทางนู้นต้นใหญ่ๆทางนู้นก็เป็น มะเขือม่วง
มะเขือม่วงครับมีมะเขือม่วงมาลงคือเราเราเรามีห้าแนวคิดเราคือหนึ่ง
ครับ ครับ
ข้างในเรามีมะละกอ
อ๋อ
อ่ามีมะละกอปลูกมะนาว
ครับ
ขาดมะเขือตอนนี้กำลังเพาะมะเขือเทศ
ครับ
คือเครื่องส้มตำจะมีในนี้หมด
อ๋อ
<laughs>
คือตั้งใจไว้ทำเครื่องส้มตำ
ใช่ครับตั้งใจตั้งใจเพราะว่าพื้นที่นี้มัน
อ๋อ ถั่วฝักยาวก็ใช่เลยดิ
ตัวฝักยาวก็ใช่ครับ
โอ้
คือปลูกในอ่าเราดูเราดูพื้นฐานว่า คนโดยคนส่วนใหญ่ก็จะจะรับประทานกันผักประมาณนี้
ครับแล้ว ตอนแรกเห็นตะกร้าปลูกเต็ม มีแนวความคิดยังไงถึงได้ปลูกตะกร้า
อ๋ออย่างนี้ครับ
ครับ
ก็คือเป็นเป็นพื้นที่รับน้ำเรากลัวน้ำมันมีความชื้นเยอะ
อ๋อ ครับ
เราก็เลยเอาใส่ตะกร้า
อืม ใส่ตะกร้า
ใส่ตะกร้าแล้วก็วาง
อืมอืม
เรากลัวเรากลัวเรื่องเราไม่มั่นใจเรื่องน้ำถ้าฝนตกเยอะน้ำมันจะท่วมมิดร่อง
อืมก็คือ
นี่ขนาดยกสูงแล้วนะ
ใส่ตะกร้า
ใส่ตะกร้า
เพื่อเพื่อหนีน้ำ
ใช่ครับอ่าข้อที่สองคือ วัชพืช เราสู้หญ้าไม่ไหว
อ๋อ
มันเป็นแห้วหมูซะส่วนเยอะ
หนีน้ำหนีหญ้า
หนีน้ำหนีหญ้า
โอ้แต่ตอนนี้หญ้าก็เริ่มจะเตียนแล้วนะพี่
เริ่มจะเตือนแล้วก็เดินไปถอนไปเย็นๆก็ถอน
อ๋อถอน
ถอน
แปลว่าทำกับมือทุกอย่างเลย
ใช่ครับทำกับมือทุกอย่าง
ทำชมไม่ธรรมดานะครับการขุดบ่อเนี่ยครับยกล่องเพื่อเป็นคันนาทองคำนะแล้วก็มาเป็น ไอ้ร่องนี่ก็เป็นอะไรนะที่ปลูกข้าวเหรอ
ดำข้าว
ไว้ดำนา
ได้ดำนาอีกอืม
อ๋อ แล้วฝั่งนู้น
ก็คือแตงกวา
อ๋อมีแตงกวาด้วยอ่า
ใช่ครับแตงกวาด้วย
ครับ
แล้วก็มีร่องร่องแรกนั่นคือถั่วพูจะลงถั่วพู
ถั่วพูอ๋อกำลังลงแล้วนะครับ
กำลังลงครับจะลงด้วยกันหลากหลายครับจะจะเลือกด้วยกันหลากหลายรอบๆก็จะเป็นทานตะวัน
ครับ อ่า
เป็นดอกไม้ทานตะวันหมดเลย
อ๋อให้สวยงาม
ให้สวยงาม
อ๋ออันนี้ก็คือว่าเป็นเหมือนเป็นรีสอร์ทเป็นในตัวนะเนี่ยอ่า
<laughs> เออใช่ครับ
ทำไรเนี่ย
<laughs> รดน้ำปุ๋ยครับใส่ปุ๋ย
เราน้ำใส่ปุ๋ย
ใช้น้ำใส่ปุ๋ย
อ๋อ อ๋อใช้บัวรดเอาเพราะว่าเราปลูกแต่น้อยเนาะ
ใช้บัว ใช่ครับพี่ใช้ใช้บัวรดเอา
อ๋อปุ๋ยก็ผสมกับน้ำนี่ใช่ไหม
ใช่ครับปุ๋ยละลายกับน้ำเลย
โอ้
ตามสูตรอาจารย์
ทำสูตรอาจารย์อ๋อ
อืม ตามสูตรอาจารย์หนึ่ง
อาจารย์ดีไหมเนี่ย
อาจารย์หนึ่ง <laughs> ตามสูตรอาจารย์หนึ่ง
<laughs> โอเค ก็ให้ต้องให้ปุ๋ยทุกวันแล้วตอนนี้เริ่มโตแล้ว
ใช่
อืม
แล้วก็มีฉีด
มาลุ้นกับน้องออดนะครับว่า จะได้เห็นลูกไหมนะครับตอนนี้แขนงเต็มเพียบภาพไปหมดแล้วนะครับปกติเขาจะเห็นดอกก่อนแขนง ออดเปลี่ยน
เปลี่ยนสูตร
พลิกตำราใหม่แขนงเต็มนะครับแต่ดอกยังไม่เห็น
<laughs> คะแนนคะแนนเต็มเลย ดอกดอกยังไม่มาเลย
เออโอ้เฉลี่ยพอดีเลยน้ำกับปุ๋ยใช่ไหม
ใช่ ใช่
อันนี้ให้ปุ๋ยทุกวันไหม
ทุกวันทุกวัน
ทุกวัน
ต้องทุกวัน
อ๋อให้ปุ๋ยทุกวัน ฝนจะตกก็ต้องให้เนาะ
ใช่ นี่ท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 ี่หนึ่งบอกเลยนะ ถ้าเราไม่กลบดินเนี่ย
โอ้โหกบไปกี่วันแล้ว
เพิ่งกบได้แค่
สองวัน
สองวันนี่
เออ
อืม
โหลากออกมาหากินข้างนอกแล้ว
ใช่ใช่ที่ที่เนี่ยเมื่อวานฝนตก ดูดินมันแยกออกดูดิ
โอ้โห ดูดิ ลากออกมาเต็มเลยนะครับ
ถ้าถ้าพี่หนึ่งไม่มาบอกผมนะ ผมก็ยังตั้งอยู่อย่างนั้น
ตั้งตะกร้าไว้เฉย
ตั้งยาก้าไว้เฉยจริงๆ เพราะว่า
เดี๋ยวนี้
ไม่มีไม่มีประสบการณ์จริงๆพี่ไม่มีประสบการณ์จริง
เออวันนี้ อันนี้เอาดินมาปุ๊บลากพุ่งออกมาเลย
ปุ๊บ พุ่งออกมาเยอะมากโอ้โหเยอะ
โอ้ ก็บอกว่านับไปอีกนับถอยหลังอีกห้าวันแล้วถ่ายรูปไว้ตั้งแต่วันแรกที่เราจะกบวันนี้ความแตกต่างมันจะเป็นแบบคนละแบบเลยหนังคนละม้วนเลยนะครับผม
ใช่ คนละม้วนเลย
อ่ะสวยๆนะลูกเดี๋ยวจะได้เห็นลูกกัน อืมรากเต็มเลยเว้ย เป็น
ก็คือตรงเนี้ย คือ
เป็นที่ฝึกรู้ไปเลย
เออคือเป็นเป็นที่ที่ศึกษาเรียนรู้สำหรับคนที่สนใจในการทำสวนคือผมก็ไม่ได้มีประสบการณ์ด้านนี้เพียงแต่ว่าเป็นผู้แนะนำได้
อ๋อ
เออเป็นผู้แนะนำว่าเอ่อต้องปลูกดูแลอย่างนี้ดูแลอย่างนี้ก็คือบางทีอย่างอย่างแตงฟ้าผมก็ต้องไปปรึกษาพี่เรื่องแตงฟ้าเรื่องถั่วพี่หนึ่งอืมพี่หนึ่งเกษตรกล้วยๆต้องไปปรึกษาท่าน
ครับ พี่อะไรอ่ะ เออ <laughs> ครับ
ใช่ ก็เลยปรึกษา
ครับแล้ววันนี้ที่ถือกระแป๋งนี่ก็คือ
อ่า
สารปรับปรุงดินของอาจารย์พจน์เหรอ
สาร สารปรับปรุงดินของอาจารย์พจน์ครับ
อ๋อ เอามาโรยเพิ่มเติมเนาะ
เอามาใส่ใช่ เพิ่มเติมครับเพิ่มเติมเพราะว่า
มันมันเกิดปัญหาอะไรจากเมื่อก่อนที่ยังไม่ได้โรยสารปรับปรุงดิน
อ่าคือหนึ่งเนี่ยดินที่ผมใส่ในตะกร้าเนี่ยผมมีส่วนผสมขี้ไก่
ครับ อ๋อขี้ไก่แกบ
ขี้ไก่แก่ครับมันเกิดเชื้อราเยอะ
ครับ อ
เกิดืเชื้อราเยอะแล้วก็ดินเดิมอ่ะมันเป็นดินทรายซะส่วนมาก
ม อ๋อไหนครับ
มันไม่มีดินมันเป็นทราย
อ๋อเป็นเนื้อทรายเลยเนาะ
เป็นเนื้อทรายเลยใช่
แดงสีชมพูสีแดงเลย
ใช่มันเป็นเนื้อทรายทั้งหมด
อืม
ที่ผมไม่เอาลงดินว่าหนึ่ง มันมันมันไม่ใช่ดินนะฮะมันเป็นทรายกะทิตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ทรายกะทิ
<laughs> ทรายกะทิมันหมายความว่าไงอ่อนทรายกะทิ
ใช่ ก็คือเอ่อเวลาเวลาแข็งก็แข็งมากเวลานิ่มนี่คือเดินเหยียบจม
อ๋อ อ๋อใช่อ่าเพราะว่าดินแถวโซนภาคตะวันออกหรือว่าชลบุรีที่เนี่ยครับ
ใช่
เมื่อมันแห้งมันจะแข็งเป๊ก
แข็งเป๊กเลย
อ่าถ้ามันเจอน้ำกันนิ่มแฉะเลยใช่ไหม
นิ่มเดิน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 จมอะ
อ๋อ ใช่
คือแมคโครเนี่ยลงไม่ได้รถไถลงไม่ได้ผมเคยเอารถไถมาลงแล้วรถไถมันจม
ครับ
ที่ก่อนที่จะปลูก ที่ก่อนที่ปลูกปอเทืองก็คือจะจะเอารถไถมาลงรถไถจมลงไม่ได้
อ๋อ ครับ ครับ ก็เลยเปลี่ยนแนวความคิด
เปลี่ยนแนวความคิดใหม่
ไถเองเลย
ไถเอง
เอาพวกไถเลย
ทั่วไถแล้วก็ไถปลูกปอเทืองไปรอบนึงกะว่าจะปลูกข้าว
ปลูก ครับ
แล้วก็ทิ้งไว้เลยทิ้งไว้นานจัดครับแล้วก็เลยมา
ครับ
พื้นที่ว่าง
ครับ
จะทำอะไรดีนะ
ครับ
เลยว่าอ่ะยกล่อง
ไหนหว่านข้าวไว้ไหนไปเราไปพาไปดูอ่าเดี๋ยวไปดูกันแปลง
อ่าวางข้าว
แปลงก้าวข้าวของน้องออดครับผม มาดูครับ ส่วนของแถวแตงกวาของเสียออดนะครับ อ่า นี่ วันนี้ก็กำลังเติมสารปรับปรุงดินอยู่นะครับ อันนี้เริ่มสวยแล้วนะครับ
ครั้ง
ยี่สิบ ยี่สิบกว่าวันแล้วดิ
ใช่ครับครั้งแรกเหมือนกันครับเนี่ยครั้งแรก
ครับ ครั้งแรกในชีวิตเลย
ครั้งแรกนะ
อ้าวมามาสำรวจกันก่อนว่าเป็นยังไงบ้างปลูกแตงกวาครั้งแรกเดี๋ยวเกษตรกล้วยต้องตรวจดูก่อนโอ้สามเม็ดนะครับสมบูรณ์ต้นสมบูรณ์เนาะ
ใช่ครับ
โอ้แขนงดกมากเลยครับ หนึ่งแขนงสองสามสี่มีทุกข้อตา แต่ยังไม่เห็นดอกเลยนะ
ยังไม่เห็นเลยครับ
เออแปลกจริงเหรอ
อืมใช่ครับ
<laughs> ปกติแล้วมันจะเห็นดอกก่อนแขนง
ก็คือ ใช
อันนี้แขน่งมาก่อนดอก
แขนงมาก่อนดอก
อ่า จะเป็นสูตรไหนนะครับเดี๋ยวต้องมาถาม น้องออด
ก็คือไม่ไม่ ไม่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  จะบอกว่าไม่ไม่
นั่งลงนั่งลงนั่งนั่งลงเออ
ไม่ ไม่มีความรู้ด้านด้านปลูกแตงแบบเยอะๆขนาดนี้
อ้าวเรามา อ่าอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่เคยปลูกแตง
ใช่
เหมือนกับน้องออดอ่าวันนี้ว่าเรามาดูกันว่าน้องออดจะได้
ใช่ครับ
มีลูกแตงกินไหมหรือว่าจะได้ยอดแตงไว้ผัดไว้ลวกเนี่ย
ใช่
เอา
ใช่ครับ
อ่า คิดว่าเป็นความเป็นไปได้มีไหม
ก็มีมีมี
มีเนาะ อ่ามีความหวังนะครับ
มีความหวัง
ปลายอุโมงค์ยังมีแสงสว่าง
ใช่
อ่า ตอนนี้ทำการแปลงเพศไปแล้วไหมได้ยินข่าว
ใช่ครับใช่
อ่าตอนนี้ทำการแปลงเพศนะครับ เพื่อเรียกดอกตัวเมียนะครับตอนนี้ก็ที่สำรวจอยู่แล้วตอนนี้แขนงล้วนๆอ่าแขนงล้วนๆนี่
แขนงอย่างเดียวเลยครับแขนงอย่างเดียว
ก็ถือว่าเป็นการดีนะน้องออด
แล้ว
แขนงก็เป็น จุดก่อให้เกิดลูกนั่นแหละ
แล้วผมปลูกสามต้นเขาปลูกกันแค่สองต้น
อ่าไม่เป็นไรสามก็มีสองก็มี
สองก็มีใช่อันเนี้ยเพาะถาดหลุมก่อนนะ
นะฮะ อ่าเป็นแตงเพาะฐานหลุนก่อน
ใช่ใช่เพาะถาดหลุมก่อนแล้วค่อยมาลงมาลงมาลงตะกร้า
ก็ถือว่าสวยนะเรื่องโรคเรื่องแมลงก็ มองมองแล้วก็ใบ บางกว่ากลางกว้างอยู่ใสอยู่ นะครับไม่ไม่มีไวรัสไม่มีแมลง
ใช่
มาลำควานเท่าไหร่มั้งเป็นไงบ้าง
ก็หลังจากที่ว่าอ่าพี่หนึ่งแนะนำเรื่องการกำจัดดูแลแมลงก็เบาบางไปเยอะครับเบาบางไปเยอะเบาบางไปเยอะเบาบางไปเยอะ
อ๋อ ก็ใช้เทคนิคของเกษตรกล้วยอ่า
ด้วยใช่ใช่
ดูแลกันไป
ตรวจกัน
นะครับผม
คือต้องก็ต้องบอกเรียนตรงๆว่าไม่ไม่เคยปลูกจริงๆนะคือ จู่ๆตั้งใจปลูกก็คือเพาะเมล็ดแล้วก็ลงตะกร้าเลยเพาะเมล็ดในถาดหลุมพอโตปุ๊บย้ายลงตะกร้าปลูกเลย
อ่า อ่า ครับ ปลูกเลย
ปลูกเลย
แล้วไม่ได้คิดว่ามันอยู่อยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่ ใช่ครับ
<laughs> อ่านะครับแต่วันนี้มีตะข่ายเรียบร้อยทำค้างเรียบร้อยนะสวยงาม
ตะข่ายเลย ตะ ตะข่ายนี่ก็ขึงสองวันนะ
ถึงสองวัน
ใช่ขึงไม่เป็น
<laughs> เออลองผิดท้องถูก
<laughs> ใช่ครับ
นี่แล้วผิดเป็นครูนะครับไม่เป็นไรครับตอนนี้น้องต้อมก็ถือว่า
ใช่
สร้างครูกับตัวเองแล้วนะครับเรียนรู้กันไปนะครับถือว่าเป็นแปลงครูเลยนะเนี่ยนะ
ใช่ครับ เราเราไม่ทำเราก็ไม่รู้
อ่า
ใช่
ถูกต้องครับน้องต้อม
เรา
ถ้าเราไม่ทำก็ไม่รู้จะให้เขาบอกก็มันก็ไม่จำ
ทำเราก็ไม่รู้ ใช่ครับต้องทำต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์
นั่น อ่าฮะ
เก็บเกี่ยวไปเรื่อย
อ่าอย่างน้องต้อมนี้เออน้องออดได้มีความรู้เรื่อง อ่ามะพร้าว
ๆมะพร้าวใช่ใช่
อ่าอย่างมะพร้าวนี่ถือว่าชำนาญเลย
ใช่ครับใช่
อ่านะทุกอย่างมันก็ต้องเริ่มจากศูนย์เนาะ
เริ่มจากศูนย์ครับ
ครับวันนี้มีอะไรฝากพี่น้องทางบ้านครับหลังจากที่ทำสวนครัวพอเป็นรูปเป็นร่างทั้งแปลงนาก็ใกล้จะดำแล้ว
ก็ คือ การทำเกษตรเนี่ย
ครับ
ขอให้มีความอดทนอย่างเดียวพี่
นะ
ต้องขอให้มีความอดทนอย่างเดียวแล้วก็ ต้องสู้กับมัน
ครับ
ปัญหาทุกอย่างมันมีทางแก้ไขมีปรับปรุงอย่าไปท้อมัน
อ่า ครับ
คือคนเราไม่ได้เก่งตั้งแต่ตั้งแต่เกิด
ครับ
คนที่เก่งได้คือคนที่ ที่เรียนรู้อยู่เรื่อย
เรียนรู้และลงมือทำ
ใช่เรียนรู้แล้วลงลงมือทำอยู่เรื่อยๆครับ
อืม ครับ
นี่แหละครับคือ คือที่ผมคิดอยู่ทุกวันก็คือเราไม่ทำเราก็ไม่ไม่เก่ง
อ่า
เราไม่ทำเราไม่เก่งต้องหัดเรียนรู้ค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆอันไหนไม่ดีเราก็ปรับปรุง
ครับ ครับ
ฝ่าผมจะมาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย
อืม
ถามว่า ล้มเหลวไหมก็มีบ้าง
ครับ
ล้มลุกคลุกคลานมาก็เยอะครับ
ครับ
โอ้ลองผิดลองถูกมันก็เยอะ
ครับผม นี่นะครับก็ถือว่าเป็นแนวความคิดที่ดีๆนะครับที่น้องออดฝากให้พี่น้องเกษตรกรที่เริ่มใหม่นะครับวันนี้ก็ถือว่าบางอย่างที่น้องออดยังเริ่มเป็นครั้งแรก
เริ่มใหม่ ใช่ใช่
อ่าอันบางอันที่เราเชี่ยวชาญแล้วเราก็มีความมั่นใจนะครับวันนี้
ใช่แล้วแล้วก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราเรียนรู้ใหม่ๆน่ะคืออย่าไปทำเยอะ
ครับ
ทำน้อยๆทำเยอะแล้ว
<laughs> เออ
แล้วจะคิดว่ามันเหนื่อยแล้วมันจะท้อ
อ่าใช่
อื มมันเหนื่อยแล้วท้ออย่างอย่างอย่างแตงเนี่ยอย่างแตงอย่างถั่วเนี่ยผมเคยปลูกไว้แค่ต้นสองต้นแล้วแมลงมันเยอะ
ครับ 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 ครับ
ผมเคยปลูกตั้งแต่ทำที่สวนทำสวนใหม่ๆก็เลยเออ
ครับ
แล้ววันนี้ก็เลยคิดว่าเราเราลองมาทำจริงๆจังๆดู
ครับ
อืม
ไม่ต้นสองต้นละ
<laughs> ไม่ต้นสอง
สิบต้นยี่สิบต้นอ่า
ใช่ไม่ต้นสองต้นเลยครับ
อ่าเป็นอ่า
ไปเรื่อย
ถือว่ายังไงก็จะเป็นกำลังใจให้นะครับ
ๆครับผม
การน้องออดนะครับกับบ้านบ้านไร่อะไรนะ
บ้านสวนครูต้อมบ้านไร่ในออด
เออบ้าน อ่าบ้านสวนครูต้อมบ้านไร่นายออดนะครับก็
บ้านไร่ในออดใช่ครับ
พิกัดก็อยู่ที่
หนองปือ
ท่านหนองปือ
หนองปือชลบุรี
ตรงสะพานข้ามทางด่วนอ่า
มอเตอร์เวย์สายเจ็ด
มอเตอร์เวย์สายเจ็ดนะครับผมใครจะมาเที่ยวเดี๋ยวมาดูต้นมะพร้าว
อ่าครับผม เออใช่
มีมีต้นมะพร้าวใช่ไหม
มีครับมีครับมีครับมีต้นมะพร้าว
อ่าพันธุ์อะไรบ้างน้องออดเดี๋ยว
อ่า
ย้ำให้กับพ่อแม่พี่น้อง
มีน้ำหอมน้ำหวาน
ครับ
กะทิน้ำหอม
ครับ
สีทอง
สีทอง
มะพร้าวแกง
ครับ
มะพร้าวไฟ
ครับ
พวงร้อย
อืม
อ่าหลักๆแล้วก็หลักๆก็มีเท่านี้ครับมีเท่านี้
ครับ ครับผมโอ้โห
มีจริง
ใครต้องการสายพันธุ์มะพร้าวนะครับมาติดต่อน้องออดได้ใช่ไหม
ๆก็ ใช่ครับแล้วก็บอกเทคนิคการปลูกการดูแลให้ตลอด
อ๋อไม่ได้ขายเพราะต้นกล้าอย่างเดียว
ใช่ใช่
มีเทคนิคดูแลมะพร้าวให้ด้วยเพราะว่าน้องออดมีประสบการณ์เรื่อง
มะพร้าวใช่
มะพร้าวอยู่ที่เดิมอยู่ที่ไหนนะ
อ่าอยู่สมุทรสมุทรสงครามครับแม่
เป็นคนพื้นเพ สมุทรสงคราม
คนแม่กลองคนแม่กลอง
เป็นคนแม่กลองแรงเลยนะครับผมเพราะว่าต้นพันธุ์ต่างๆนั้นน้องออดก็มาจากที่นู่น
แรงเลยใช่ใช่ ที่ที่บ้านที่บ้านเป็นแหล่งเพาะ
ครับและ ครับแล้วก็มากระจายกับพี่น้องที่ภาคตะวันออกที่พัทยานี้นะครับเอ้า
ใช่ครับ
พี่หนึ่งขอฝากเบอร์โทรแล้วกันเอ้าเผื่อพี่น้องสนใจสอบถาม
อ่าศูนย์เก้าเก้า
ครับ
หนึ่งศูนย์แปดศูนย์แปดสี่เก้าครับ
ครับ ครับ
ช่องทางติดต่อก็ Facebook ก็ Facebook ส่วนตัวคนบ้านสวนหกสี่เอียว
คนบ้านสวนหกสี่เอียว
อ่าแล้วก็เพจก็คือชื่อตามสวนเลยบ้านสวนครูต้อมบ้านไร่ในออด
ครับ ครับผม
ไอ ดี ไลน์ก็เป็นเบอร์โทรผมได้เลยครับ
โอเคครับผมตอนนี้ก็ต้องขอบคุณน้องต้อมเนาะเป็นอย่างมากเลยแล้ววันหน้าพี่หนึ่งมาติดตามแล้วมาทำนาด้วยกัน
ได้ครับผม
นะทำนาครั้งแรกไปพร้อมๆกันนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ไม่ธรรมดานะสวยนะนะน้อง
เฮ้ย
สวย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 อ่าแจ๋วเลย
นี่แหละครั้งแรกแต่เนี่ยมีปัญหาเรื่องถั่วเนี่ยโอ้โห